สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามกับคุณครูระเบียบแก้ววรสูตร เรื่องแรงแม่เหล็กค่ะ แม่เหล็กคือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้ แม่เหล็กแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง แม่เหล็กธรรมชาติ หรือเรียกว่าแมกนีไทต์ สอง แม่เหล็กประดิษฐ์ แม่เหล็กธรรมชาติหรือเรียกว่าแมกนีไทต์ แหล่งที่พบแร่แม่เหล็กในประเทศไทยได้แก่ จังหวัดลพบุรี นครสวรรค์ เลย ชลบุรี ระยอง กระบี่ และนครศรีธรรมราช นี่รูปภาพแม่เหล็กจากธรรมชาติค่ะ แม่เหล็กประดิษฐ์มีรูปร่างหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่น แม่เหล็กรูปตัวยู แม่เหล็กแบบแท่ง หรือแม่เหล็กทรงสี่เหลี่ยม แม่เหล็กรูปวงแหวน แม่เหล็กรูปเกือกม้า สารแม่เหล็กคือวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กได้แก่ โลหะบางชนิด เช่น เหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ น็อต ตะปู คลิปหนีบกระดาษ ลูกกุญแจ วัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก คือไม่สามารถดึงดูดได้ เช่น ไม้ แก้ว ยาง กระดาษ และโลหะบางชนิด ได้แก่ ทองแดง สังกะสี เงิน อลูมิเนียม นักเรียนคะ เรามาชมคลิปวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้กันค่ะ แรงแม่เหล็ก แม่เหล็กแต่ละแท่งมีสองขั้วคือขั้วเหนือ North ใช้สัญลักษณ์ N ขั้วใต้ South ใช้สัญลักษณ์ S โดยขั้วเหนือจะชี้ไปทางทิศเหนือ และขั้วใต้จะชี้ไปทางทิศใต้เสมอ ในตัวของแม่เหล็กจะมีแรงอยู่สองชนิดคือแรงดึงดูดและแรงผลักซึ่งมาจากขั้วเหนือและขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็ก โดยเส้นแรงแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้เรียกว่าสนามแม่เหล็ก แม่เหล็กจะมีแรงแม่เหล็กอยู่โดยรอบแท่งแม่เหล็ก ซึ่งตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงสุด และจะลดน้อยลงเมื่อเข้ามาตรงกึ่งกลางแม่เหล็ก โดยแรงแม่เหล็กจะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ เรียกว่าสนามแม่เหล็ก นักเรียนคะเรามาดูเส้นแรงแม่เหล็ก จะมีทิศทางพุ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้เสมอค่ะ ดังรูปภาพแรงแม่เหล็กรูปแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ กับแรงแม่เหล็กรูปตัวยู แรงระหว่างแม่เหล็ก แม่เหล็กแต่ละแท่งจะมีแรงกระทำต่อกันและกันโดยอาจเกิดแแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันดังนี้ค่ะ นักเรียนคะเรามาศึกษาแรงระหว่างแม่เหล็กกันค่ะ ดูภาพเลยค่ะ เมื่อวางแม่เหล็กขั้วต่างกันไว้ใกล้กันตามรูปภาพที่หนึ่งนะคะ คือขั้วเหนือ ใกล้กับขั้วใต้ แม่เหล็กก็จะมีแรงดึงดูดกันตามลูกศรค่ะ ต่อไปภาพที่สองนะคะวางขั้วใต้ ไว้ใกล้กับขั้วเหนือ แม่เหล็กก็จะมีแรงดึงดูดกันตามลูกศรค่ะ ดูภาพกันเลยค่ะ เมื่อวางแม่เหล็กขั้วเหมือนกันไว้ใกล้กัน ตามรูปภาพที่หนึ่งนะคะ คือขั้วเหนือใกล้กับขั้วเหนือ แม่เหล็กก็จะมีแรงผลักกันตามลูกศรค่ะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ วางขั้วใต้ไว้ใกล้กับขั้วใต้ แม่เหล็กก็จะมีแรงผลักกัน ตามลูกศรค่ะ นักเรียนคะเรามาชมคลิปแรงระหว่างแม่เหล็กกันค่ะ ประโยชน์ของแม่เหล็ก ปัจจุบันมีการนำสมบัติของแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆในชีวิตประจำวันอย่างมากมาย นะคะ มนุษย์นำประโยชน์จากสมบัติของแม่เหล็กมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ต่างๆ เช่น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่า สมบัติของแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ใช้ประโยชน์กับตู้เย็นค่ะ โดยใช้แม่เหล็กติดที่ประตูตู้เย็นเพื่อทำให้ประตูตู้เย็นปิดสนิทและป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจากตู้เย็นค่ะ ใช้ประโยชน์กับกล่องดินสอค่ะ โดยนำแม่เหล็กมาติดที่ฝาและตัวของกล่องดินสอ เพื่อให้ฝากล่องดินสอสามารถดูดติดกับตัวกล่องดินสอได้ค่ะ ใช้ประโยชน์กับบานประตูค่ะ โดยใช้แม่เหล็กมาติดไว้กับผนังแล้วติดสารแม่เหล็กกับประตู เมื่อเปิดประตูแม่เหล็กก็จะดูดสารแม่เหล็กที่บานประตูไว้ ทำให้บานประตูไม่กระแทกกับผนังเมื่อมีลมพัดค่ะ ใช้ประโยชน์กับลำโพงค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดมีแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบอยู่ภายใน เช่นวิทยุ โทรศัพท์ โทรทัศน์ ลำโพง พัดลม หากไม่มีแม่เหล็กเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้จะไม่สามารถทำงานได้ ใช้ประโยชน์กับอุปกรณ์คัดแยกเหล็กค่ะ ใช้คัดแยก วัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กออกจากวัตถุอื่นๆ โดยนำแม่เหล็กมาประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์ในการคัดแยกสิ่งของที่ทำจากวัสดุที่เป็นสารแม่เหล็ก เพื่อนำกลับไปใช้งานอีกค่ะ ใช้ประโยชน์กับปลาเป้า ของเล่นหลายชนิดจะมีแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบ เพื่อทำให้ของเล่นนั้นเล่นได้ค่ะ ใช้ประโยชน์กับเข็มทิศค่ะ ใช้ทำเข็มทิศเพื่อหาทิศทาง ในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันได้มีการนำความรู้เรื่องแม่เหล็กไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์ด้านต่างๆอย่างมากมายค่ะ โดยนำแม่เหล็กมาประกอบกับสิ่งของบางอย่าง เพื่อให้สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้น เช่น เข็มทิศ วิทยุ โทรทัศน์ รถไฟพลังแม่เหล็ก หรือเรียกว่าแม็กเลฟ นักเรียนคะ เรามาดูภาพบ้านกันค่ะ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือที่ใช้ทำโครงสร้างบ้าน จัดว่าเป็นแม่เหล็กใช่หรือไม่คะ นักเรียนว่าใช่หรือไม่คะ เพราะอะไรคะ ทราบไหมคะ คำตอบคือ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้ว หรือใช้ทำโครงสร้างบ้านไม่ใช่แม่เหล็กค่ะ แต่เป็นสารแม่เหล็ก เพราะแม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้ว หรือใช้ทำโครงสร้างบ้านได้ ซึ่งวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ เราเรียกว่าสารแม่เหล็ก นักเรียนคะเรามาทบทวนความรู้เรื่อง แรงแม่เหล็กกันค่ะ โดยคุณครูให้นักเรียนทำใบงานที่ สี่จุดห้า เรื่องสารแม่เหล็ก และใบงานที่ สี่จุดหก เรื่องแรงระหว่างแม่เหล็ก นักเรียนทำใบงานทั้งสองใบงาน แต่ละใบงานจะได้คะแนนเต็มสิบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ